คุณผู้ชมคะเราอยู่กับโควิด -19 ในประเทศไทยมาปีที่2ก้าวเข้าสู่ปีที่ 3 แล้วนะคะดิฉันเชื่อเหลือเกินว่าคนไทยทุกคนสามารถที่จะปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตแบบวิถีชีวิตใหม่หรือว่า New Normal แบบที่เราเรียกกันมาตลอด 2 ปีนะคะแน่นอนค่ะไม่ใช่แค่ภาคประชาชนเท่านั้นภาคธุรกิจในทุกๆธุรกิจก็ต้องปรับเปลี่ยนไปเช่นเดียวกันและในช่วงที่ผ่านมานะคะตั้งแต่มีการเปิดประเทศค่ะภาคธุรกิจการท่องเที่ยวถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาคนะคะที่เรานั้นพยายามที่จะทำให้เขาสามารถที่จะเดินต่อไปได้นะคะด้วยการเปิดประเทศและเรามักจะได้ยินคำว่าชาหรือว่าชาพลัสค่ะสองคำนี้แตกต่างกันอย่างไรและมีผลต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในประเทศอย่างไรนะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกับท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยท่านยุทธศักดิ์สุภสรนั่งอยู่กับเราตรงนี้แล้วด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ว่าคะอย่างที่ดิฉันเกริ่นไปเนาะคำว่าชากับชาพลัสเนี่ยเราจะได้ยินกันตอนนี้ตั้งแต่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะจนกระทั่งเปิดประเทศ1พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ครับ ครับ
มาตรฐานชาและชาพลัสมีความแตกต่างกันยังไงคะ
มาตรฐาน SHA เนี่ยนะครับซึ่งมาจากคำว่า
ค่ะ
Safety and Health Administration หรือภาษาไทยเราเรียกว่าเป็นมาตรฐานด้านความปลอดภัยด้านสุขอนามัย
สุขอนามัย
เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าสถานบริการต่างๆที่ที่เราไปจะมีความปลอดภัยทั้งในส่วนของตัวผู้ประกอบการเองรวมทั้งผู้ใช้บริการอย่างพวกเรากันเองเนี่ยนะครับเรามีทั้งหมด10ประเภทกิจการไล่เรียงตั้งแต่ในส่วนของโรงแรมร้านอาหารจนกระทั่งในเรื่องของภาคขนส่งเป็นต้นเราเป็นมาตรฐานระดับโลกเพราะเราได้รับการรับรองควบคู่กับมาตรฐานที่เรียกว่า
ค่ะ
Safe Travel Stamp ส่วน SHA Plus เนี่ยเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลในการที่จะให้มีการครอบคลุมของวัคซีนเพื่อทำให้คนไทยรู้สึกมีความปลอดภัยมากขึ้นดังนั้นสถานประกอบการใดที่ได้มาตรฐาน SHA
ค่ะ
และมีพนักงานที่อยู่ในสถานประกอบการนั้นได้รับวัคซีนเกิน 70% เราก็จะได้เป็นมาตรฐาน SHA Plus
ค่ะ
เอาเรื่องของมาตรฐาน SHA ก่อนนะครับทั้งหมด10ประเภทกิจการตอนนี้เนี่ยผมว่าประมาณสัก
ค่ะ
28,000 กิจการที่ได้รับมาตรฐาน SHA เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศครับในขณะเดียวกันในส่วนของมาตรฐาน
ค่ะ
SHA Plus เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 7,600 สถานประกอบการครอบคลุมทั้งหมด10ประเภทกิจการเลยนะครับซึ่งถือว่าเยอะมากก็กระจายแต่ละพื้นที่ต่างๆไปซึ่งตรงนี้ทำให้เกิดความมั่นใจเป็นตามความตั้งใจที่เราอยากจะทำตั้งแต่ต้นที่เราร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขครับ
ค่ะ ค่ะถ้าเราเจาะลงไปในรายละเอียดว่ามาตรฐานของชาที่เป็นองค์ประกอบหลักๆเลยค่ะที่เขาจะต้องมีคืออะไรคะท่านผู้ว่า
คือมันจะเกี่ยวกับเรื่องสถานประกอบการก่อนนะครับอย่างเช่นเรื่องของจะต้องมีการจัดระเบียบการรักษาระยะห่างทางสังคมเอาเรื่องของโควิด free setting เนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องก็แล้วแต่ภาคกิจการนะครับเรื่องการจัดการโรงแรมหรือแม้กระทั่งภัตตาคารก็เรื่องเกี่ยวกับ
ค่ะ
food handling อย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งเราได้รับความร่วมมือในการจัดทำมาตรฐานกระทรวงสาธารณสุขนะครับนอกจากนั้นก็มีในส่วนของผู้ประกอบการภาคเอกชนสมาคมต่างๆให้เกี่ยวข้องด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะนี้ถามต่อเลยเพราะว่าเราเปิดประเทศกันมาสักระยะหนึ่งแล้วมาตรฐานชาและชาพลัสที่เกิดขึ้นณตอนนี้เนี่ยสร้างความเชื่อมั่นให้กับทั้งคนไทยและนักท่องเที่ยวยังไงบ้างตอนนี้คะ
ครับ รัฐบาลเนี่ย มีนโยบายในการเปิดประเทศอย่างเป็นขั้นเป็นตอนบนความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนคนไทยโดยลำดับนะครับอย่างคนที่เดินทางมาถ้าเกิดเป็น Test and Go ก่อนมาจะต้องมีการฉีดวัคซีนจะต้องมาจากประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำ 63 ประเทศต้องมีผลตรวจ RT-PCR ก่อนมาถึงประเทศไทยไม่เกิน 72 ชั่วโมงเมื่อถึงประเทศไทยปุ๊บจะต้องมีการตรวจเขาจะต้องตรวจเนี่ยต้องไปตรวจที่โรงแรมโรงแรมต้องได้มาตรฐาน
ใช่
SHA Plus
อ๋ออันนี้ก็เป็นอีกกระบวนการความปลอดภัย
นะ ครับ อีกอย่างหนึ่งพอมาถึงสนามบินฮะจะเคลื่อนย้ายจากสนามบินไปที่โรงแรมก็ต้องได้รถที่ได้มาตรฐาน SHA Plus เหมือนกัน
ท่านจะไปไหนเองไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เพราะถามว่าทำไมถ้าเกิดผมเป็นคนขับรถ
ค่ะ
ถ้าผมไม่ได้ SHA Plus หมายถึงว่าผมยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะฮะผมก็รู้สึกเอ๊ะนักท่องเที่ยวคนนี้เพราะผลตรวจยังไม่ออกถูกไหมฮะ
อ่า
เขาก็อาจจะรู้สึกความไม่สบายใจนั่นคือสาเหตุว่าทำไมมาตรฐาน SHA กับ SHA Plus เป็นมาตรฐานที่ป้องกันสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะฮะ
ค่ะเอาในช่วงท้ายค่ะท่านมีอะไรอยากจะฝากผู้ประกอบการรวมไปถึงพี่น้องประชาชนเองด้วยกับเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยต่างๆค่ะ
ครับก็อยากจะเรียนให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนได้ทราบนะครับว่านโยบายการเปิดประเทศของรัฐบาลนั้นเนี่ยเป็นการเตรียมการอย่างเป็นขั้นเป็นตอนบนความเชื่อมั่นเรื่องความปลอดภัยนะครับซึ่งรวมถึงมาตรฐาน SHA และ SHA Plus ด้วยนะครับนั่นขอให้มั่นใจว่าเราจะเปิดประเทศด้วยความปลอดภัยเราจะเดินหน้าในการจะฟื้นฟูประเทศอยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัยและทำให้เศรษฐกิจไทยการท่องเที่ยวไทยกลับมาครับ
ค่ะคุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าประเทศไทยเองหลังจากมีการเปิดประเทศก็มีความพยายามที่จะสร้างมาตรฐานความปลอดภัยให้เกิดขึ้นนะคะทั้งผู้ประกอบการต่างๆรวมไปถึงพี่น้องประชาชนก็มีความมั่นใจด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือความยั่งยืนในอนาคตค่ะการได้มาตรฐานชาหรือว่าชาพลัสได้รับการยอมรับในระดับโลกแบบนี้ในอนาคตไม่ว่าจะเกิดเหตุอะไรก็แล้วแต่จะมีโรคระบาดอะไรอีกมาตรฐานความปลอดภัยแบบนี้แหละค่ะจะเป็นพื้นฐานที่ทำให้เราสามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้ค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณนะคะท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยท่านยุทธศักดิ์สุภสรมากๆนะคะที่มาให้ข้อมูลกับเราขอบพระคุณค่ะ